I took my time. I never.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งกับผมเท็ดดี้จาก Zad Channel นะครับ จากเดิมที่ คลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวอาหารการกินนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้มีเหตุผลจำเป็นอย่างหนึ่งคือแท็บเล็ตของผมเจ้าตัวนี้เป็น ยี่ห้อยอดนิยมของตลาดตัวหนึ่งนะครับ ก็เมื่อเช้า ทำตกแตก สภาพการตกแตกก็อืม คือตัวจอแตกเลยนะครับ ไอตัวไอตัวโทรศัพท์มือถือของเรารุ่นใหม่ๆเนี่ยนะทั้งแท็บเล็ตทั้งโทรศัพท์มือถือพวกเราของเรานะครับ มันจะมี สอง ส่วน ส่วนข้างนอกเนี่ยที่เป็นแผ่นที่อยู่ด้านนอกนะครับที่เราที่เราที่เราแตะๆเนี่ยเขาเรียกว่าทัชสกรีนนะครับตัวทัชสกรีนเนี่ยกับตัวข้างในที่เป็นจอฮะที่เป็นจอข้างในเขาจะเรียกจอนะครับเขาเรียกสองส่วน แต่การเปลี่ยนจอเนี่ย ถ้าเวลาสมมุติเราทำตกแตกนะครับ มันจะมีวิธีเปลี่ยนอยู่ สอง วิธี คือ หนึ่ง เปลี่ยนเฉพาะแผ่นนอกที่เรียกว่าทัชสกรีนนะครับ เฉพาะแผ่นนอกทัชสกรีนกับเปลี่ยนตัวที่เป็นจอจริง ๆ ที่อยู่ด้านในนะครับ อย่างเนี้ยเห็นรอยไหมผมทำจอแตกนะครับเป็นรอยยาวๆเลยเนี่ย แล้วตอนนี้เครื่องผมทัชไม่ได้เลย คราวนี้วิธีการเปลี่ยนไอ้สองแบบเนี้ย มันจะมี เวลาเราเข้าร้านนะครับ เราอาจจะต้องถามเขาว่าพี่ มันแตกเฉพาะทัชคือไอ้ตัวข้างนอกเนี่ยหรือจอมันแตก ซึ่งการเปลี่ยนเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้งตัวทัชอย่างเดียว กรณีข้างนอกมันแตกนะครับ แต่จอยังดีอยู่ หรือเปลี่ยนจออย่างเดียวใช้ทัช หรือต้องเปลี่ยนทั้งคู่ ซึ่ง ในจอบางรุ่นเขาจะเรียกว่าจอชุด คือทั้งทัชสกรีนและตัวจอมันอยู่ด้วยกัน ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ มีหลายรูปแบบนะครับ ต้องลองหาข้อมูลดู แต่คราวนี้เรื่องของเรื่องสาระที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันตอนนี้นะครับ ก็คือ ทำยังไงเมื่อจอแตก แต่ยังไม่อยากเสียเงิน และจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลในนี้อยู่ โดยที่เครื่องของผมนะครับ ตอนนี้จอมันแตกตัวทัชสกรีนยังดีอยู่นะครับข้างบนคงไม่ดีแล้วล่ะ มันตรงนี้เหมือนจะเป็นจอชุดนะฮะตัวนี้เป็น ซัมซุง ที สองแปดห้า ซื้อมาไม่ไม่นานเท่าไหร่ก็จอแตก คราวนี้มันทัชไม่ได้เลย มันไม่สามารถจะขยับเขยื้อนไปไหนได้เลยนะครับ ไม่สามารถทำได้เลย แต่คราวนี้มันมีข้อมูลข้างในที่สำคัญที่ผมจะต้องจัดการข้อมูลข้างในเนี่ยทำยังไงเราถึงจะทำได้ วิธีทำง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆ มากที่สุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Android ตัวอื่นจะทำได้ไหม แต่ตอนนี้มันทำได้ ถ้าที่ท่านผู้ชมจะต้องมีนะครับ มีอุปกรณ์อยู่ สอง ตัวที่ต้องมี คือ หนึ่ง เขาเรียกไอ้ตัวนี้ว่า โอ ที จี สาย โอ ที จี ถ้าไปซื้อตามร้าน ยี่สิบ บาทก็มีขาย ถ้า ยี่สิบ บาทไม่มีก็ลองเดินตามร้านขายอะไหล่โทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา ยี่สิบ บาท ตัวนี้นะครับ กับ สอง เมาส์ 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 เมาส์ธรรมดาเนี่ยแหละ เมาส์ธรรมดาที่เป็น ขั้วต่อ ยู เอส บี เมาส์ธรรมดาที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยแหละนะครับ คราวนี้วิธีใช้ใช้ยังไง ไอ้ตัว โอ ที จี เนี่ยมันก็เป็น ยู เอส บี ใช่ไหม เราก็เสียบตับเข้าไป ครับ เสียบต่อเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ซึ่งมันจะเป็นหัวมินิ ยู เอส บี ตัวเนี้ยที่เราเอาไว้ชาร์จกับมือถือเนี่ยนะ เราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อเข้าไปในช่องช่องชาร์จธรรมดาของเราเนี่ย ช่องชาร์จธรรมดาอยู่นี่นะครับ ช่องชาร์จมันอยู่ตรงนี้นะ ก็งบประมาณของผมคือเอ่อไอ้ตัวนี้ ยี่สิบ แล้วก็เมาส์ เมาส์ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเมาส์เนี่ยมัน มีกับคอมพิวเตอร์อยู่ละ แต่ตรงนี้ผมจำเป็นจะต้องใช้ ผมก็เลยยืมคอมพิวเตอร์มาก่อน เสียบนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ชวับอันนั้นเกิดอะไรขึ้น เอาละ เปิดเครื่อง อ่า เปิดเครื่อง นั่น สักแป๊บหนึ่ง เรามาดูที่เมาส์ มีไฟขึ้นไหม ดูที่เมาส์ โอเค ถ้าเมาส์มีไฟขึ้นแสดงว่าใช้ได้ แล้วเดี๋ยวดูที่จอนะครับ มี cursor ขึ้นไหม เดี๋ยวผมจะ ผมจะใช้เมาส์ตัวนี้นะ ผมใช้เมาส์ตัวนี้ แล้วดูซิว่ามี cursor ขึ้นมาไหม ซึ่ง cursor เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับ cursor จะเหมือนกับคอมพิวเตอร์เลย cursor จะเหมือนคอมพิวเตอร์ โอเค cursor ขึ้นมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะฮะ เนี่ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามี cursor ขึ้นมาละ พอมี cursor ขึ้นมาแล้วนะครับ มี cursor ขึ้นมาแล้วสามารถจะใช้งานได้เหมือนคอมพิวเตอร์เลย นะ โอเค เห็นท่านผู้ชมเห็นไหมครับ cursor สีดำๆที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ย เห็นไหมเห็นใช่ไหมครับ อันนี้ โอ้ย โอเค cursor ตัวเนี้ยมันก็ทำงาน ถ้าเวลาเราจะปลดล็อกเราไม่สามารถที่จะเลื่อนตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ ใช้วิธีคลิกค้าง อ่า คลิกค้างปุ๊บ แล้วก็เลื่อน อ่า โอเค เดี๋ยวปลดล็อกก่อน ปลดล็อกก่อน ผมอ่านเข้ามาที่เกมโปรดของผมละ Boom Beach นะฮะ โอ้โห ก็เล่นสนุกไปอย่างนั้นแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราออกจาก Boom Beach ก่อนนะ ตรงนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ ตัวปุ่มสามปุ่มตรงนี้ แล้วคราวนี้เราจะมาใช้กับข้อมูลตรงนี้ มาเดี๋ยวผมผมขอมองไปด้วยนะ อันนี้เราก็ใช้ตาม cursor สมมติเราจะเข้าสู่ข้อมูลของ Chrome ใช่ไหมครับ อินเทอร์เน็ตก็ double click อ่าพอ double click เข้ามาข้อมูลก็มาตามปกตินี้เลยไหมท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าจอผมมันแตกจริงๆนะเนี่ย แล้วผมไปถามศูนย์ละรุ่นนี้ สองพันห้าร้อย ผมก็เลยใช้วิธีนี้ดีกว่า ยี่สิบ บาท แล้วก็ ทำให้ ของผมกลับมาใช้ได้ แม้ว่าจะไม่เป็นปกติ แต่ก็ทำให้ผมประหยัดเงินไป ซึ่งซึ่งซึ่ง สองพันห้าร้อย เนี่ยผมเอาไป เตรียมดาวเครื่องใหม่ดีกว่า และในระหว่างนี้หากเรามีข้อมูลต่างๆที่เราจะต้องใช้นะครับ เรามีข้อมูลต่างๆที่จะต้องใช้ เช่นแอปต่างๆที่อยู่ในนี้ เรามีข้อมูลปุ๊บที่สำคัญสำคัญ เวลาเลื่อนนะครับ ก็คลิกค้างแล้วก็เลื่อนมาเลย ถ้าเรามีข้อมูลที่สำคัญสำคัญที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็ใช้กับตรงนี้ ในโทรศัพท์มือถือก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็จะสามารถประหยัดเงินไปได้ แม้ว่ามันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่มันทำให้เราประหยัดเงินไปได้นะครับ สังเกตว่าเมาส์ตรงนี้นะ เวลาสัมผัสเมาส์ทีนึงปุ๊บ มันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับเนาะ โอเค ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะฮะ ผมมองจอกับกล้องถ่ายวิดีโอผมไปด้วย อ่า มันขึ้นมาแบบนี้เราสามารถที่จะเข้าไปใช้แอปต่างๆ สามารถทำทุกอย่างได้เสมือนเราใช้นิ้วแตะเลยนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่อยากจะเสียตังค์นะครับ ให้ใช้วิธีนี้นะฮะ สายนี้เรียกว่าสาย โอ ที จี นะครับ แล้วก็เมาส์ธรรมดาหากที่บ้านท่านมีอยู่แล้ว ก็ ยี่สิบ บาท แล้วก็ใช้ไปนะครับ จนกว่าท่านจะพร้อมที่จะ ไปเปลี่ยนจอครับ ก็วันนี้สำหรับข้อมูลแบ่งปันกัน แค่ตรงนี้หวังว่าคงไม่ลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่ผมจะนำสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ อาหารอร่อยๆ หรืออาจจะมีแปลกๆบ้าง แล้วก็เป็นเรื่องราวเทคนิคดีๆในการใช้ชีวิตครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ